ค่ะก็กลับกันมาหุ้นร้อน
อืมหุ้นร้อนๆค่ะพี่ม่อน SEAOIL ค่ะก็หลังจาก สามสี่ วันที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าหุ้น SEAOIL เนี่ยนะคะเพิ่มขึ้นบวกขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีปริมาณการซื้อขายเนี่ยเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะก็
ๆค่ะ ค่ะเพราะอะไรคะ
ทางด้านคุณนีรชาปานบุญห้อมนะคะกรรมการผู้กรรมการผู้จัดการค่ะก็บอกมาพูดถึงกรณีนี้นะคะว่าการที่หุ้นขึ้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่านักลงทุนเนี่ยมีความเข้าใจในตัวธุรกิจของ
ค่ะ
SEAOIL มากยิ่งขึ้นเพราะว่ามี
อืม
การเปิด โรงงานค่ะให้ทาง นักลงทุนเนี่ยเข้าไปดูโรงงานของ SEAOIL นะคะก็ทำให้รู้ว่าเนี่ยธุรกิจเป็นในลักษณะไหนนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักลงทุนรายย่อยค่ะที่เข้าไปดูก็หลายคนจะนึกภาพไม่ออกนะคะว่าตัวธุรกิจเป็นยังไงพอเข้ามาแล้วก็เห็นว่าตัวธุรกิจเนี้ยมีความ
อืม
มีความ เจริญเติบโตแล้วก็มีทิศทางไปในทางไหนนั่นเองค่ะอืมก็มีประเด็น
ทำธุรกิจอะไรคะ ซีออย
เขาตน SEAOIL นี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับจำหน่ายเชื้อเพลิงแล้วก็น้ำมันหล่อลื่นสำหรับลูกค้าทางเรือแล้วก็ทางบกนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะทางพี่ม่อนทางผู้ถือหุ้นใหญ่ของ
อืมยี่ห้ออะไร
SEAOIL ค่ะนั่นก็คือบริษัทของณัฐรินทร์จำกัดนะคะถือ
อืม อืม
ถือหุ้นเนี่ยอยู่สัดส่วน เจ็ดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำการเข้าตลาดหุ้นด้วยนะคะในอีก
อะไร
อืม
แม่เพิ่งมาเอาลูกมาอีกโอ้โห
ใช่เอ้ยบริษัทแม่
เอาบริษัทแม่
ใช่บริษัทแม่ของเขา SEAOIL เลย
อ๋ออันนี้ลูกเอามาเอ่อจิ้มตลาดดูก่อน
ตอนนี้เรียกได้ว่ากำลังแต่งตัวอยู่เขาบอกว่าจะใช้เวลาเนี่ยประมาณสองปี
อ๋อ มีหน้าลูกเลยแม่ตกกว่าจ้องเลย
โอ้โหตอนนี้เพิ่ง
นี่แม่ยังไม่มานะ
ใช่แม่ยังไม่มากำลังจะตามเข้ามาติดๆนะคะเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณสองปีตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการนั่นเอง
โอ้โห อืม ค่ะ
โดยเขาบอกว่าถ้าทางกลุ่มณัฐรินทร์นะคะเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็เรียกได้ว่าจะเป็นผลดีต่อ SEAOIL นั่นเองค่ะเพราะว่าจะทำให้เป็นที่รู้จักของตลาดมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือแล้วก็เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อกลุ่ม SEAOIL ค่ะเพราะว่า SEAOIL เนี่ยถือเป็นแขนขาส่วนหนึ่งของกลุ่มณัฐรินทร์เลยนะคะโดย SEAOIL เขาก็ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็น้ำมันหล่อลื่นสำหรับทางทะเลใช่ไหมคะทางณัฐรินทร์เนี่ยก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับการ เดินเรือก็เป็นธุรกิจเอื้อกันนะคะพี่ม่อนอืมก็จะทำให้
อืม
ลูกค้าของณัฐรินทร์เนี่ย เป็นลูกค้าของทาง
ค่ะ
SEAOIL ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คืออัดยายซื้อขนมยาย
ใช่แล้ว
อ๋อค่ะก็ช่วยกันไปอืม
ก็ทำให้ขยายงานได้มากขึ้นทั้งในต่างประเทศแล้วก็ลูกค้าของนอกกลุ่มแล้วก็ในกลุ่มนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะก็เหมือนรายการเราเนาะอืมนุ้ยก็มาบ้างพี่ก็มาบ้างช่วยกัน
อืม ใช่แล้วค่ะ <laughs> ใช่